415 คะแนน
ดีใจนำ ผู้เขาถือนะครับ หลังจากนั้นเป็นสราชวงศ์ครูกับวุฒิชัยเบิกฟ้าเตรียมนะครับ ติดตามด้วยน้องปอดหอมแดงเขยวังหินหลังจากนั้นจะขันรายการสักครู่เป็นสอแท็กเตอร์นะครับ ผู้หมานเสียใจน้ำผู้หมาน มืออื่นว่ากันไหมนะครับ
เตะไก่สั่งลุย มาลุ้นกันพี่น้อง
ลงซาซาตกใกล้ใกล้ได้ลีลาหลายๆวัยรุ่นที่ทูเอบวกเจ๊ไก่คนสวยไปงานจงโชคดี
3
เตะไก่ลุย
2 1 ไป
กี่ ตึงแล้
ตึงแล้ว
วเห็นน้ำกันนะครับเห็นน้ำกันท่าน
พลาดแล้วพลาดเลย สู่ไม่ เป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ